ทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงในส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นเราจะใช้ไฟฟ้าเข้าไปกระตุ้น reset เพื่อให้เกิด สมดุลนะครับ อันนี้คือพระราชกิจจานุเบกษาเนาะ ตั้งแต่ปี 2558 ว่าด้วยเรื่องการใช้เครื่อง AED หรือเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติในผู้ป่วยที่หมดสติไม่หายใจของบุคลากร หรือว่าพลเมืองทั่วไปที่รอ ระหว่างรถไฟอย่างเงี้ยครับ เราสามารถใช้ได้เลยโดยไม่ต้องขออนุญาตจากใครไม่จำเป็นว่าต้องเคยผ่านกระบวนการฝึกมาก่อนไม่จำเป็นว่า ต้อง ได้รับอนุญาตจากทีมแพทย์ก่อนถึงจะใช้ได้ ศักดิ์และสีมีค่าเท่ากันกับ ยาสามัญประจำบ้าน คือท่านใช้ยาพาราแบบไหนท่านสามารถใช้เครื่องแบบนี้ได้เลย ท่านสามารถหาซื้อพาราได้แบบไหนท่านหาก็สามารถซื้อเครื่องนี้มาใช้เองได้ เพราะว่าถ้าไม่จำเป็นเครื่องนี้จะไม่ปล่อยไฟเองนะครับมันจะต้องใช้คนกดเนาะ โอเค อันนี้มันจะมีอยู่2รูปแบบ เครื่องสีแดงเนี่ยจะเป็นแบบ2แผ่น2แผ่นคือจะ ติดบริเวณด้านขวาของหน้าอก บริเวณไหปลาร้าแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะติดตรงใต้ชายโครงทางด้านซ้าย บางท่านอาจจะถามว่าถ้าติดสลับกันเป็นอะไรไหม ก็เป็นนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะติดสลับเพราะว่ามันมีรูปให้ดูอยู่ข้างบนว่าอันไหนติดตรงไหน โอเค อันนี้จะเป็นแบบเครื่องสีเขียวอันนี้จะมาเป็นแผ่นเดียวเลย ตรงที่เป็นกากบาทเนี่ยคือตรงกึ่งกลางหน้าอกให้วางทับไปแล้วเรากดตรงกากบาทพอดี ส่วนตรง2ตัวนี้จะอยู่ระหว่างตรงไหปลาร้าด้านขวาแล้วก็ใต้ชายโครงด้านซ้ายพอดี ก็จะเป็นจุดเดียวกันกับจุดเมื่อกี้ ขั้นต่อไปอันนี้คือวิธีการใช้เครื่อง AED เนาะ เริ่มตั้งแต่เปิดปิดเครื่องแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของเครื่องเครื่องมันบอกว่าให้ทำยังไงก็ทำตามนะครับ ขั้นตอนการตรวจประเมินความรู้สึกตัวแล้วก็โทรวันนี้เราทำไปแล้วอันนี้ไม่เป็นไร แล้วก็ติดเครื่อง หลังจากติดแผ่นแปะเครื่องจะบอกว่าไม่ให้เราสัมผัสตัวผู้ป่วยเพราะว่ามันจะรบกวนการอะไรของเครื่องเนาะ อันนี้เราก็รอเครื่องบอกว่าให้กดช็อคหรือไม่กดช็อค ถ้าไม่ให้กดช็อคก็ให้เราทำการปั๊มต่อทันทีนะ อันนี้อาจจะหลายขั้นตอนหน่อย แต่ถ้าเอา